มากินนำกันเด้อจ้า ตำแตงใส่ ลูกชิ้นปลา ใส่มาม่าน้ำจ้ะใส่ข้าวปุ้นน้ำมีหยังก็ใส่อันนั้นจ้ะ คืออยากกิน เผ็ดๆนัวๆจ้ะ เส้นๆประเภทเส้น จ้ะมากินนำกันค่ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะจ้ะบ่ได้พ้อกันโดนจ้ะกับสาวอุดรจ้า มื้อนี้สาวอุดร สิพามาพี่น้องมากินตำแตงจ้ะ ตำแตงใส่มาม่าใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะ มากินนำกันนะจ้ะสาดบักใหญ่บักเอฟถาดเว้ากับเว้าลิ้นทั่ว <laughs> ถาดบักใหญ่บักเอฟจ้ะมากินนำกันจ้ะแซ่บๆนัวๆนำกันนะจ้ะ สิมีของข้าวของหวานจ้ะน้ำโค้กเฮ้าขนม ซื้อมากินแก้เผ็ดจ้ะชีวิตต่างแดน นี่ยังก็กินไปจ้ะ บ่พ้อกันโดนจ้ะสาวอุดร สาวอุดรบ่ค่อยมีกระจิตกระใจเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะหายไปโดน <laughs> ค่ากลุ้มใจนำโคโรนาโคโรนาโควิด สิบเก้าเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้นเนาะจ้ะอยู่เกาหลีก็ยอดผู้ติดเชื้อก็ลดลงแล้วจ้ะ เป็นที่นาแบบ ข่าวดีอยู่จ้ะหลังจากที่แบบว่า สองอาทิตย์มาในสาวอุดรก็ซีเรียสด้วยกันว่า สิกลับบ้านดีบ่ ก็เลยแบบ บ้านเฮาก็ระบาดคือกันจ้ะกลับไปก็แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ อยู่ไสเฮาก็ระวังตัวเองรักษาสุขภาพ ขอให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เนาะค่ะเนาะดูแลสุขภาพค่ะ มากินนำกันจ้าบ่เว้าหลายมันซีเรียสเนาะจ้าเว้าเรื่องนี้แบบซีเรียสจักยังเป็นยังอยู่บ้านเฮายังซีเรียสค่ะ จ้ามากินจ้า จ้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆตำบักแตง นอนอยู่กับ บ่ส่วงจ้ะมื้อนี้วันหยุดเนาะวันอาทิตย์จ้ะ หยุด นอนไปนอนมาปวดหัวจ้ะ ไปกินเผ็ดๆให้มันส่วงๆกันนะสั่น อืม แตงก็กรอบกรอบ แซ่บนัว มีหยัง ก็ใส่อันนั้นไปเนาะจ้ะ บ้านเฮาก็ มีหยังกินอันนั้น <laughs> มีหยังก็กินอันนั้นจ้ะ คือฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้าคือฮอด คือฮอดสุคนอยู่ แต่สถานการณ์มันแบบบ่ค่อยดีเนาะจ้ะช่วงนี้บ้านเฮาก็ได้จักหยังเป็นหยัง บ่มีความชัดเจน ตอนแรกสาวอุดรว่าสิกลับบ้าน คิดหลายจ้ะ ว่าสิกลับบ้านบัดนี้ คือเป็นข่าวแล้วจ้ะบ้านเฮาก็ได้ วุ่นวาย แล้วการป้องกันก็บ่ดีเทิงกลับไปเนี่ยครอบครัวเฮาก็ อึดอัดใจเนาะจ้ะบ่อยากให้คนอื่นลำบากใจสังคมรอบข้างเฮาพร้อม ก็เลยตัดสินใจอยู่ต่อจ้ะ กลับไปก็คือเก่า แซ่บจ้ะ ห่อใส่ผักลองเบิ่ง คนเกาหลีเพิ่นกินเอียงเพิ่นมักห่อใส่ผักจ้ะ อืม สถานการณ์ก็บ่ค่อยปลอดภัยไปไสมาไสก็ ป้องกันตัวเองเด้อจ้าอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่ในเกาหลีก็ดีเนาะจ้ะ แบบว่า สาวอุดรคิดว่าอยู่บ้านเฮานี่ มีโอกาสติดเชื้อได้แบบง่ายมากเลยแบบบ่มีการป้องกันบ่มีการอิหยังเลย เพื่อเบิ่งข่าวแมทก็หาซื้อยาก ยากคักยากก็อยู่นี่จ้ะอยู่นี่สาวอุดรยังมีใส่ตลอดว่าเฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาไว้ให้ เป็นหลายหลายเนาะจ้ะ กล่องใหญ่ๆกล่องละ สองพัน ชิ้นน่ะเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาไว้ให้ สาวอุดรก็บ่ได้ซื้อ ก็ดีอยู่จ้ะเพิ่นดูแลเฮาดีเนาะ แล้วก็ เพิ่นจะบ่ให้ไปตลาดเด้อจ้ะช่วงนี้เพิ่นก็ย้านเฮาติดเพิ่นย้านเฮาติดเชื้อโรค มาจากตลาดที่แบบว่าคนพลุกพล่านหรืออิหยังเนี่ยเพิ่นบ่ให้ไปจ้ะ เฮาก็อยู่แต่ห้องจ้ะ ใช้ชีวิตของเฮา ปกติจ้ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ออกไปไสเนาะ ป้องกันเจ้าของค่ะโรคอันนี้มันเป็นตาย้านเป็นมาแล้วลำบาก ตายอย่างเดียวเด้อจ้ะ กันปัวบ่ทัน <laughs> สาวดอนก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาปลอดภัยจากโรคนี้จ้ะ เป็นห่วงทางบ้านเป็นห่วง สุผู้สุคนเป็นห่วงลูกเต้าจ้ะ อืมแซ่บ มากินนำกันแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นสถานการณ์เกาหลีช่วงนี้สิดีขึ้นแต่ว่าก็ต้องระวังตัวอีกเนาะจ้ะเนาะ ต้องระวังตัวเจ้าของคือเก่าเพราะว่าให้มันดีกว่านี้ อ๋อ บางโรงงานก็งาน ก็บ่ค่อยมีเฮ็ด อยู่เกาหลีก็ได้ บางคนก็ต้องหยุดทำงานไป สู้ๆแล้วจ้ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น สาวดอนเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นทุกอย่าง จากคลิปนี้สาวดอนกับบ่มีหยังมาบ่หลายดอกจ้ามาทักทายพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปโดนแล้วจ้ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว อาทิตย์กว่าเกือบสองสองเกือบสองอาทิตย์แล้วจ้าบ่ได้ เฮ็ดคลิปเลย มาทักทายมาทักทาย พี่น้องเฮาซื่อๆแล้วจ้าเฮ็ดหลายโอ้ย บ่ผิดบ่ถูกแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า รักษาสุขภาพสุผู้สุคนจ้ะ ฝากกดติดตามให้สาวอุดรแหน่เด้อหมู่ใหม่หมู่เก่าก็ได้ เข้ามาทักทายกันเรื่อยๆจ้ะ สาวอุดรก็สิไปหาสุผู้สุคนจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของสาวอุดรจ้ะขอบคุณจ้า